เปิดกันมาที่ตัว Tinting
Okay, so have you done it before?
Eyebrow นะคะวันนี้
Yes. So are you did
Yes, I have.
เขาก็จะ ต้องมา
you get any allergy that time?
ถามคำถามลูกค้าก่อนนะ
No.
คะว่า
So you okay with that?
เฮ้ยลูกค้าจะต้องการแบบไหน
With the eyebrow, yes.
ลูกค้าเคยทำ
I didn't do my eyelashes.
ทรีทเมนต์นี้มา ก่อนหรือเปล่า
Time next time
ลูกค้ามี allergic อะไรไหม ลูกค้ามีความแบบกังวลอะไรหรือเปล่า
Tint.
ลูกค้าแบบว่าเคยแบบ
Eyebrow tinting.
เอ้ย ตรงนี้มีแบบร่อง
With the eyelashes, you have to put and then wait for 15 minutes and then wash.
รอยอะไรหรือเปล่ามีโรค ผิวหนังหรือเปล่า มีความแพ้ง่าย หรือเปล่าที่ตาก็คือถามเข้าไปนะคะถามเยอะๆ
It's like too much mess.
Mm, mm, mm.
นะคะ แล้วก็เขาจะต้อง
Water.
sign
So many things you need.
เซ็นนะคะ consent form ด้วยนั่นเองค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราก็
That's what I'm saying. We have a brows.
แต้มวาสลีนเข้าไปค่ะ เพื่อที่จะเตรียมคิ้ว
You have to be nice. And
She has
ค่ะแล้วก็ผสม
customer always right.
to be nice. Why she has
สีที่
No, no, no.
to be?
ลูกค้า ต้องการนะคะลูกค้า
You have to be nice.
You
I can be rude
ผิว
have to be nice.
ค่อนข้าง
and I can still get away with it.
แทนคล้ำนะคะ
I'm a customer.
But you're not gonna pay, so keep quiet.
แทน คล้ำคืออะไร แทนอ
It doesn't matter.
อกไปแนวคล้ำนิดนึง
I come to you.
<laughs>
นะคะ แล้วก็ เติมน้ำตาล
So like
She doesn't know.
เข้มนะคะ
say three, four.
แล้วก็เติม peroxide เข้ากับ
Looks like she doesn't know. She keep adding.
ตัว developer นะคะ เข้ากับเนื้อครีมของสี
She's learning.
นั่นเองค่ะ
Do have you learned? Okay, you tell me.
คน ให้มันแบบเนื้อ กำลังพอดี
If you think it's still very thick, you can.
นะคะ อย่าหยุมหัวลูกค้าค่ะ อย่าหยุมค่ะ <laughs> การดีลกับลูกค้าผู้หญิงนะคะ นี่ก็คือทักษะเหมือนกันเนาะ การที่เราแบบว่าจะหยุมหัว ลูกค้าแล้วไม่ได้
Or you had a brush, you have already, but
นะคะยิ่งลูกค้าออสเตรเลียนะ คะ ก็จะแบบ
you know she has an extra. It needs to be done,
เฮ้ย เธอต้องมีมารยาท อะ เธอต้องแบบ
but you just follow the main
ยิ่งมีลูกค้าคนรวยนะคะ เราก็จะต้องยิ่งแบบเป๊ะปังปิลังกาไปเลยสิคะเอ้ย
according to the shape, which she doesn't have.
you สวย กระเป๋าแบรนด์เนมใบนี้สวยจังเลย you come for shopping
Okay, and then
She okay. So now
together maybe
Q-tip,
she
อานะ
Q-tip,
อะไรอย่างเงี้ย
what she do?
ลูกค้าก็ยิ้มไป เลยสิคะ <laughs> ลูกค้านี่ตลกอ่ะ
What she doing? I don't know. You have to talk to your client.
teacher ก็แซบนะคะ อ่ะไปค่ะ ไปต่อ แล้วก็ fill ขนคิ้วนะคะ ให้เต็มตาม shape นี้นะคะ มันอาจจะมีแบบที่ออกมาบ้างที่ แบบ
like we do on your hair.
รุงรังบ้างนะคะ ขนคิ้ว รุงรัง
So I'm doing your other eyebrow,
ไม่ใช่ แล้วก็คือทำสีก่อน
darling.
แล้วเราค่อยแว็กซ์ทีหลังที่รักแว็กซ์
Mm-hmm. Too late. I already seen you.
คิ้วหรือ แว็กคิ้วหรือว่า threading คิ้วทีหลังของการทำสีนั่นเองนะคะ อ่ะ ลงไปเสร็จแล้วค่ะ ลงค่ะ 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 ลงณจังงังนะคะ จงรักจงหลงนะคะ อ่ะ เกลี่ยคิ้วนะคะ
Yeah, but you show here.
ให้เอาส่วนเกินออกนะคะ โดยใช้cotton bud นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นก็ลูกค้าก็พักฟื้น เอ้ย ไม่ใช่ พักสายตาไป 8-10 นาทีนะ คะ ถ้าอยาก
Yeah, Bella, when you're doing like this, what she's doing, see how her cotton bud,
ให้สีเข้มก็ ถึง 15 นาทีนะ คะ หลังจากนั้นใช้
not much water.
ตัวแผ่น
It's good like that.
Makeup Remover นะคะชุบน้ำ
The water shouldn't go inside my eyes.
นะคะนิดหน่อยให้หมาดนะ
I'll do it free for you.
Mm,
คะ แต่ว่า
yeah.
What now? You see, it's slightly far.
ไม่ใช่ น้ำหลงเหลืออยู่นะ ไม่งั้นน้ำจะไหลเข้าตาลูกค้านะคะ
So just make it like,
Mm,
เช็ดออกให้หมดนะคะ ไม่ งั้น the color จะ
I'm alright
build up นะคะ
in the morning.
อ่ะ เช็ดออกเสร็จแล้ว